เออที่หนึ่งก็ไม่ไหวนะ
คอยดูเลยเราจะต้องที่หนึ่งแบบนี้เราไปคาราคินเนี่ย เราเคยที่หนึ่งแบบนี้ไหมวะ
เกือบได้
เคยดิ
เคยเกือบเนาะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมเล่นกับคุณอ้ำอ่ะได้ที่สองอ่ะ จำได้เลย
ที่ว่าโดนไอ้นั่นอ่ะ
เป็นสไนยิง
โดน air strike อ่ะ
อ๋อเออ
เออ
จำได้ปะ
แม่ง ไอสัตว์ <laughs> พวกมึงก็จำได้อยู่เนาะไอ้เหี้ย คลิปโง่โง่
ข้างบ้านอ่ะ
โง่แบบเนี้ย
เออนั่นเนี่ยมึงโง่ไง
ลงหมู่บ้านนี้เหรอตรงที่มีที่ชุบใช่ไหมหรือลงเมือง
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
ตรงไหนเนี่ย
นี้
เอาเอากูลงนี่ก็ได้อะที่ชุบเนี่ย
เออลงที่ชุบก็ได้
ไปไม่ทันละ
ไปไม่ทันละ เอาเซนลงที่เดียวกับกูทำไม มันแย่งของกันไอ้เซนโอ้
ไม่ต้อง โอ้ยมึงอ่ะ
มึงแม่งไอ้เหี้ย เอาลงพร้อมกูอีก
กูต่อให้กูฟาร์มบ้านน้อยก็ได้อะ
เหี้ยปืนกูแม่งเท่ว่ะ เหี้ย M762 นี่กูนี่ปืนทองเลยนะ ไม่อยากโม้อ่ะ
เออ
สุ่ม skin ทองได้นะแอคซะหน่อย
จริง
แอคอาร์ตสมาร์ทด็อก แต่ยิงไม่ค่อยเป็นหรอกไอ้ปืนเนี่ยแม่งดีดดีดเหมือนคนเล่นอ่ะเฮ้ยไม่มีกระเป๋าไอ้เซนทำไงดี
เอาขอเต็ม เออกูอยากเก็บยาเนี่ย เก็บไม่ได้
ไม่มีกระเป๋า โอ้แย่ละ
โอ้โหของไม่มีโอ้โหเล่นปืนเขียวก็ได้จะได้เก็บกระสุนได้เยอะ
เฮ้ยเจอกระเป๋าแล้วโอ้โห
ๆมันยิงกันในหลุมแน่แล้ว
ทำไมคุณอ้ำเล่นเงียบจังวะ
ไปส่องเท่าไหร่ล่ะ
โหลคุณอ้ำ
ว่าไง
เออทำไมเล่นเงียบแท้ มันเดสมอลเล่นจะโกไปแล้ว
อืม
อ๋อโอ้ควันมันต่ำจังวะเซนกูมองไม่เห็นว่ะไอ้ดอก
มันไม่ค่อยควรเท่าไหร่อะ
เออมันไม่ค่อยควรนะ
มันมีโอ้โห DBS อ่ะไม่เล่นหรอกลูกซอง
ปืนอะไรนะ
DBS ลูกซองรัวลูกซอง
DBS
สองนัดอะ ที่มันยิงตั้มตั้มอ่ะ
อ๋อเอ้ามันทำไมไปดรอปเหรอ
ไม่รู้มันอะ
เล่นดิรออะไรอ่ะ
มัน drop ที่ด่านนี้เปล่าเฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บ้านทาง NE อ่ะ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูไม่มีปืนเคาะเฉยนะ
สู้มันไม่ได้หรอกเซนมันไม่มีปืนระยะไกล
เออ เอ้ยมันลงมา
มันดักฆ่าเราให้มันมาไป
เดี๋ยวโดนไปสองนัดตรงนี้
มันมีกี่ตัวเห็นกี่ตัว
เห็นสอง
ตัวเหรอ
ชุดขาวตัวหนึ่งชุดดำตัวหนึ่ง
อ๋อกูเห็นละ เห็นแล้วมันวิ่งกลับไปละ ที่350ช่างแม่งมันอย่าไปสนใจมัน
เอาไปเล่นในวงก็ได้ รอมันมา
โอ้ไอ้วงนี้นี่เองคู่อริกูเว้ย อ้าวพังละบ้านเฮ้ยคนบนเขาทิศ245
เออ อ๋อเจอละ โอ้โหโหโห ไอ้เหี้ยมันเป็นปืนเคาะอะ
เฮ้ย โอ้ ห่วยเอ้ยกูยิงตัวบนเขาอยู่ เอาทำน็อกอีก
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหเจอเป็นดากูนอฟยิงนิ่งเลยกูโดน UMP ยิงนะเนี่ยไม่ก็พีไม่ก็
อันสัตว์
M5 เลย เซนทำอะไรอยู่เซน
แอบดิปั๊มยาดิ
มันอยู่ตรงศพกูเลยมีสองตัวนะอีกตัวหนึ่งกำลังวิ่งลงมาระวังด้วย
อยู่ตรงกู
เฮ้ยสุดยอดเลยเซนสุดยอดเลยไปทำเพื่อนก่อนเซนเอ้ย อ้าว
โอ้ย
วอม
วอร์มใช่ตาแรกนะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
โอเคโอเคหรือมันเป็นที่ชุดกูวะ ถ้าตานี้ แพ้ไม่ได้ที่หนึ่งก็คือโทษชุดกูเป็นที่ชุดกูเว้ย
เออ
เห็นไหมมันเป็นที่ชุดไอ้เหี้ยมึงดูดิชุดก็โง่อย่างเงี้ย ใครเขาจะไปอันนี้วะ
ไม่มีราศีเลย
เออไม่มีราศีไง
เออ
เป็นที่ชุดนะ ถอดชุดดีกว่าไม่ต้องใส่แล้ว
เออ
จริงนะ ถอดได้หมดเลยเหลือแต่หน้ากากไว้กันหน้าไว้ เราจะได้รู้ว่ากูเป็นไดโนเสาร์อะไรเงี้ยไง
เออ
ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อโอ้ไม่ต้องคิดเยอะเลยเว้ยลงตรงนี้นะเว้ย เรียกว่าบาซาฮิโอเคเราจะลงเมืองบาซาฮินะเฮ้ยเขาดิ่งลงมาแล้วครับ
ไปเลยดิ่งเลย
ก้มหน้าลงมาครับกดหัวลง แล้วเอียงซ้ายนิดเล็กน้อยถึงปานกลาง ปึ๊บปึ๊บเอียงขวาเลยเอียงขวาเอียงซ้ายมาแล้วครับกลางร่มกลางร่มไม่เป็นไรเข้ามาในบ้านเฮ้ยสกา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 เลเก้เวกเตอร์เวกเตอร์โอเคกูชนะละกูชนะละพวกนี้ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกเว้ย กูใส่เลยกูใส่เลยไง กูใส่เลยไอ้เหี้ย
เติมใจเย็นก่อนเฮีย นั่นแหละ
โอ้โหเชี่ย มันเลยจะปีนขึ้นไปสัตว์
ยังไม่มีปืนเลย โอ้โห เจริญพร
เป็นชุดกูเห็นไหมกูบอกแล้วเป็นที่ชุด
เนี่ยมันเหมือน เก่งกันนะไอ้พวกมันอะ
เออมันเป็นที่ชุดเว้ยมันไม่เกี่ยวอะไรหรอกเว้ย
เออ
จริงๆนะ ถ้าลงจุดเนี้ยกูบอกเลยโอกาสชนะเรามากขึ้นแน่นอนเว้ยมึงเชื่อกู โอเคไม่ชนะแล้วเว้ยมันโดดลงก่อนเราเว้ย
เฮ้ยเราอย่าไปตัดพ้อดิเราไวกว่ามัน
โอเค เราไปกับมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นได้ลงดาดฟ้านี่เว้ย
ใช่ใช่เรา ลงฝั่งนี้เราลงฝั่งนี้เอ้า
ดาดฟ้าเออ คิดเหมือนกูคิดเหมือนกูลงดาดฟ้าเลยกูจะเอาลูกซองเว้ยมันต้องมีลูกซองแน่เว้ย
มามา มาเลยเดี๋ยวกูลงชั้นล่างเลย
ขอลูกซองเว้ย ขอแค่ลูกซองเว้ย ลูกซองอะไรก็ได้เฮ้ยลูกซองอ่ะโง่ๆอ่ะโอ้ยเหี้ยปืนพก ก็ยังดีก็ยังดี
มีเอเคใต้บ้านกูตรงกูตรงกูเอเค
กูใส่เลยกูใส่เลยเชื่อกูเชื่อกู
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย AK ได้แล้วได้แล้วเซนได้แล้ว
สองเก้าสองอยู่ไป
เนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งตรงข้ามเราอ่ะ กูพร้อมกูพร้อม
หลังกำแพงเหี้ย เส้นหน้ามึง
ไอ้เหี้ยเซนติดกูวิ่งหลบไม่ได้
6.5 hours later.
ถ้าตายอีกตานี้ก็กูคิดว่ามันเป็นที่แมปละ แมปเรามันไม่ค่อยเซียนเนี้ยแบบเนี้ยเราไม่
อืม
ใช่ไหม
ได้เล่นบ่อย
เออมันก็เกี่ยวอยู่
เออ
ขอแบบ landing ลงดาดฟ้าเป๊ะๆได้ไหมไอ้เหี้ยกูแม่งว่าวตลอดเลยสัตว์เอ้ย โอ้โหว่าวอย่างเงี้ยโอ้จบแล้วไม่มันเลย
มันมีคนลงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เออลืมดูเลยมีใครลงไหม
เฮ้ยมีเห็นละ ตรงบ้านนี้ตัว กูมีหน้าไม้ไงกูจะยิงหัวมัน
โอเคสุดยอดเลยเซนมึงแม่งสุดยอดเลย ไหนลงตรงไหนมันลงตรงไหน
มันขาเบิ้ง มาร์คส้มมาร์คส้มมันโดดลงไปแล้ว
มาส้มใช่ไหมโอเคมึงโดนกูแน่สัตว์ ใส่เลยไงเหี้ย
นี่ ยิงไปก่อนโดนไหมไม่รู้ มึงจะเล่นเหรอ มึงไม่อยากเล่นเหรอมึงไม่อยากเล่นใช่ไหม
ไหนวะตี
มึงบอกกูดีๆก็ได้นะ
อยากเล่น มันดักยิงกูว่ากูไม่ได้รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ
กูยังไม่มีของอะไรเลยเนี่ย
อย่างนั้นแหละขนาดนั้นแหละคุณน้ำ นอกอยู่นอกอยู่นอก โอเค
โอ้โห
มันแม่นมันเร็วกว่ามันแม่นกว่าด้วย แล้วถ้าคุณเปิดก่อนยังไงมันก็ชนะเว้ยกระสุนมันใหญ่กว่าเว้ย
กูเอง
ตายกูว่าทรงเนี่ยตายแน่ๆเหี้ยศพกูเองไป
เออกูจะเก็บชิปมึงไว้
อยู่ข้างหน้ามึง
ไม่ต้องห่วง ได้เปล่า ดูเว้ย กูจะพาพวกมึงกลับมาอีกครั้ง
ใจหมดเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยใช่เหี้ยเซนเปิดกล้องเหี้ยเซนหน้าเหวอเลยเว้ย
กำลังแท็บเต้นอยู่โอ้โห
หดหู่
เหี้ยเซนเหวอแน่เลยเว้ย ถ้าเปิดกล้องอ่ะ ตกใจอ่ะ
กูนี่
เฮ้ยอย่างเงี้ย
ดุ้งเลยอ่ะดุ้งเลยอ่ะ
ที่เล่นๆมาเนี่ยที่กูโดนยิงแล้วนิ่งเนี่ยที่กูกรี๊ดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ากูคอนเทนต์เลยกูตกใจจริงๆไอ้เหี้ยกูก็คิดว่ามันจะอยู่ตรงนู้นตรงนี้ผิดคาดเลยแม่งอยู่ตรงหลังกำแพงตรงนั้น แล้วมันก็เอียงตัวมายิงกู แล้วกูก็นิ่งเลย
The next day.
เราจะลงเนโม่เว้ยคอยดู ต้องหมุนควงสว่านแวดแวดแวด
เจอกูดิ
ใครลงใกล้ๆกูกูหยิบปืนได้ปุ๊บกูใส่เลยคอยดูนะคอยดูนะ
ไปเลยนะ
เออกูใส่เลยเว้ยไอ้เหี้ยทำไมไอ้เหี้ยนี่มันลงเร็วกว่ากูอีกแล้ววะมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมเขาลงเร็วกว่ากูเสมอเลยวะ ปึ๊บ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 ขอปืนขอปืนปืนอะไรก็ได้ขอแค่ปืนอ่ะ เฮ้ยได้ปืนพก เอ้าไอ้เซนไอ้ซ่า
โคตรเหี้ยเลย
มึงทำอย่างนี้กับกูวะ
โอ้โหชั้นสอง
เดี๋ยวกูแก้แค้นให้เว้ย ขอคอยดูคอยดูกูคอยดูกูไว้กูทำได้อยู่แล้วเว้ยมึงคอยดูกูนะ
มึงทำได้เลย สบายเลยสบาย
คอยดูกูกูไม่คอนเทนต์ด้วยกูเอาจริงเลย มึงคอยดูนะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
กูเก็บปืนละมา
เอาเว้ยกูสู้ชีวิตอยู่ กูสู้อยู่
ซ้ำยัง
ยังมันยังไม่ตามกู แบบมันไม่ใช่เว้ย
เอาเถอะ
แยกย้ายนอนเถอะ
เออ
<laughs>
<laughs>